โอฮะโอฮะโอฮะโอโอฮะโอฮะโอฮะโอเอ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 อบักเคนโดมาแล้วครับพี่น้องครับสวัสดีครับ โอ้ยพ้อกันตอนสุดท้ายแล้วครับสำหรับเรื่องเล่าร่ำเรื่องต่อกลอนที่มีชื่อว่าเงินบอไอ้หยังนะเงินเต็มผ้าบอทอปัญญาเต็มพุง <laughs> มันเริ่มสับสนนะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันสับสนมากๆมันผูกคำปมตรงนี้แล้วก็ไปผูกตรงนั้นแล้วก็ไปผูกตรงนี้โอ้ยมันลุมมาตุ้มกันหมดเพราะปัญญาบ่ได้คืดเดมันมีคนซัวอยู่ผู้หนึ่งครับซึ่งเหตุให้เรื่องเล่าวุ่นวายมากๆเลยก็คือบักสุดใจบักสุดใจเนี่ยไปทิ้งนวลพิมพ์อ่านวลพิมพ์ก็คือเมียแหละครับตกละกรรมลำบากเลยก็ว่าได้ครับออกระเหเร่ร่อนออกจากบ้านเงินก็บ่มีต้องหาเช้ากินค่ำเรื่องราวของนวลพิมพ์นี่เรียกว่าโอ้ยบัดซบจริงๆเลยต้องลำบากมากๆเลยนะครับมีเหตุการณ์ให้นวลพิมพ์และบุญเฮือนได้มาเจอกันด้วยนะฮะก็คือบุญเฮือนเนี่ย แบบว่าหักกับนวลพิมพ์สมัยแต่ก่อนมันบอแต่นวลพิมพ์ตอนนี้ลำบากแล้วก็เลยมาขอเขากินก็ยังว่าเนาะเขาพบเจอกันเนี่ยเหตุการณ์มันต้องตื่นเต้นอย่างแน่นอนเพราะว่าคนหักเก่าเนาะสมัยผู้บ่าวผู้สาวสมัยแบบว่าเป็นผู้สาวแว่งผู้บ่าวแว่งเนาะตอนน้อยๆเขามาพบกันเรื่องราวจะเกิดขึ้นอย่างไรและก็เขาจะปิ๊งปิ๊งกิ้งกิ้งกันหรือว่ามันจะเป็นจังใดมันก็ต้องติดตามกับร่ำเรื่องต่อก่อนเรื่องนี้ไปพ้อกันคอยก็อยากเบิ่งคือกันนี่มันจบลงจังใดเนาะไปไปเบิ่งกันครับพี่น้อง
อย่าสูน
หมอลำเรื่องต่อก่อนคณะระเบียบวาทศิลป์เสนอในท้องเรื่องเงินเต็มผ้าบอทอปัญญาเต็มพุ่ง
ให้ฟังอย่าตั้งท่าใส่ ว่ามีเมียน้อยเว้าจอยจอยได้ยินแล้วไป
นำแสดงโดย
รับผิดว่าเสียนิสัย สิเฮ็ดจังได้ ก็ยอมบ่อำบ่ตัว นี่ละคือผัวของเจ้า เมียเดิมเมีย
คนเฮาถึงแม้จะร่ำรวยมีทรัพย์สินเหลือคณา
สิเหม็น
แต่เป็นผู้ที่ซึ่งขาดปัญญาทรัพย์สินที่มีอยู่ก็ย่อมสูญสลายแต่ถ้าหากว่าเป็นผู้มีปัญญาแล้ว ถึงแม้จะบ่มีทรัพย์สมบัติก็ย่อมจะใช้ปัญญาสร้างฐานะให้เป็นผู้ร่ำรวย จึงเป็นที่มาของหมอลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่นคณะระเบียบวาทศิลป์เรื่องเงินเต็มผ้าบ่ทอปัญญาเต็มพุง
ไอ้ขมือน
ขืน
มันหนักสายเกินแก่ย้อนล้มเขาเว้าไงซื้อ
มันมาสายนวลทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มต้นในนวล
มันสายเกินไปแล้ว นางเลยเสียทางไห้ซิมซอนก่อนแต่งดองสนุกไอ้
นวล เจ้า เจ้าให้เขานอนน้ำละตีนวล
นางไม่ได้ตั้งใจเสียแบบนี้
นวลเอ้ย ตั้งแต่ต้นไม้ใหญ่ก็ยังหูโคนลมน้ำแกงก็ยังเขินนั่นเด้ล่
นวลพิมพ์ เข้าใจคำเหมือนผิดจึงตัดสินใจแต่งงานกับสุดใจ จนมีลูกด้วยกันซื้อบุญยั่งบุญยืนท้ายที่สุด สุดใจจอมขี้เกียจหลังชีวิตแต่งงานก็เอาแต่กินเหล้าเมายาทุบตีลูกเมีย
ไอ้จิ๋ว
ไอ้ฟังพวกโตคุยกันกับน้องแล้ว
อืม
ตั้งมือขึ้นนี่
ผมว่าสิไปหาค้าหาขาย
โตว่า เออตัวว่ากับน้องว่าที่ไปฆ่าทางเมืองอิปตปถา
หืม
ทางเมืองปตปถา
เมืองอินทปัฏฐาเว้าซาซาดู
เออทาง เมืองอินทปัฏฐาคือว่ายากแต่ว่าไอ้ก็เลยไปซื้อของตั้งแต่ดึกจักพูดล่ะ
โอ้ย เออลงทุนหลายไปได้งวด
อุ้ยไอ้ไปซื้อของมือเศร้าตั้งว่าสามล้าน
โอ้ สามล้าน ฮาดเสียตัวนี้ไหม นวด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 ในเสียเนี่ย
เสียใจนอกบ้าน
เสีย
ฮะ
เห็นนั่นยุ่ใส่เสีย
เสียยังละ
เสียตายไหม
เจ้า โอ้มึงยังให้ไอ้ตายติดูนี่
เสียได้เงินสามล้านมาใส่เนี่ยสนุก
เงินสามล้านไม่ได้ใส่อีพอ
เนี่ยยังว่าลงทุนสามล้านก็จะมีเงินสามล้านตัวเนาะ
โอ้ยไปซื้อของสามล้านไปร้านแรกก็บ่พอไปร้านสองก็บ่พอไปร้านที่สามมันจังพอ
ร้านค้านั่นน่ะ
ร้านค้า
โอ้ย ว่ามันร้านเงินที่สนุก
อย่างนี้มันได้ใส่นตะคากาแฟกูก็ขวามึง
ไปเตรียมเอาสิ่งเอาของ
อีกเจ็ดมือ
ไปละไป
เราอีกทำพิธีอภิเษกสมรสระหว่างเจ้า กับจันยาให้สมเกียรติอย่างยิ่งนะ
ปาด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  สุดท้ายแล้ว the ending <laughs> โอเคครับ บุญเฮือนก็ได้รับความดีในการช่วยเหลือจำได้ว่าตอนแรกที่เขาไปปราบจระเข้เข้าใจไหมปราบอีแค่นะ <laughs> ความดีมันก็เลยติดตัวมานะครับตอนที่บุญเฮือนไปช่วยปราบอีแค่ให้กับพระธิดาที่เมืองนั้นแล้วก็ไปช่วยพระธิดาหายป่วยด้วยนะครับได้รับความดีความชอบให้แต่งงานดองกับพระธิดาจากคนธรรมดาแต่งงานกับเจ้าพุนะเพราะอะไรเพราะความดีนั่นเองนะฮะเห็นไหมมันพลิกผันคนที่มีเงินแล้วไม่มีสมองเนี่ยมันก็ใส่เงินไปสลุยสลายคือบักสุดใจมันบอสุดท้ายก็กลายเป็นผีบ้าจักอีหยังบุส่วนบุญเฮือนเนี่ยขยันอดทนเฮ็ดแต่ความดียังไงทำดีได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่วโอ้ยสะดุ้งเลยนะน่ะพวกคุ้มซุ้มซัวนะครับเบิงแล้วก็เอามาย้อนเบิงโตเจ้าของเนี่ยดูละครแล้วก็ย้อนดูตัวนะครับว่าคุณเป็นเหมือนสุดใจหรือคุณเป็นเหมือนบุญเฮือนขอเสียงคนเหมือนสุดใจเนี่ยเกมซุ่มขี่ลักซุ่มขี่ขโมยซุ่มเอาเงินคุณพ่อคุณแม่มาถลุงซุ่มบ่เรียนหนังสือ อย่าสู้เฮ็ดคือบักสุดใจเพราะว่าเฮ็ดปุ๊บเป็นจังไดได้ดีบ่บ่กลายเป็นผีบ้ากลายเป็นคนแบบบ่เอากินบ่เอาการเอางานบ่มีแนวกินฮะนะผู้สาวก็บ่ฮักส่วนบักบุญเฮือนตอนแรกมันอาจสิลำบากแม่นบ่แต่คนดียังไงก็ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้คือทองฮะนะทองแท้ต้องไม่กลัวไฟจะโยนลงไฟแค่ไหนก็ตามมันก็เป็นทองคือเก่าคือบักบุญเฮือนโอ้ยพูดทองน้ำลายฟง <laughs> มันก็เป็นทองเหมือนเดิมนะฮะบุญเฮือนก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไปนะครับสรุปกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวดูแล้วไม่เข้าใจเพราะว่าคนดูฉันนี่แต่ละคนนี่ท่าทางหน้าตาปึกปึกแหม <laughs> ต้องสรุปนิดนึงนะครับก็ให้โอกาสนะครับคนที่มีปัญญาคนที่มีความรู้ความสามารถถึงแม้คุณจะไม่ได้ร่ำรวยเป็นชาวไร่ชาวนาเนาะเป็นคนสวนหรือว่าเป็นผู้ใดก็ตามเป็นคนรากหญ้าที่เขาชอบตีตาคนอีสานบ้านเฮาว่าเป็นรากหญ้านี่บ่แม่นเด้เฮาคือรากแก้วเฮามีสมองเฮาสามารถพัฒนาเจ้าของพัฒนาตนเองพัฒนาประเทศชาติได้ครับขอให้ทุกคนคิดดีเว้าดีแล้วก็มีสมองในการนำพาไปสู่จุดมุ่งหมายของชีวิตครับผมให้กำลังใจกันแล้วกันนะครับรับรองว่ารวยรวยรวยถ้าคนดีเนี่ยรวยทรัพย์สินเงินทองพอพ่อรวยความสุขรวยหมู่น้ำก็จะมีแต่เพื่อนมีกัลยาณมิตรส่วนคนซัวๆนะตอนแรกเงินหลายคนมันก็มาหาหลายผู้นั้นก็มาหาพอมีเงินผู้นี้ก็มาหามีเงินแต่เงินเบิดบ่ได้ไปต่อเงินได้บ่ได้ปัญญาต่อเงินแหมคนก็หายไปบักอันนี้ก็หายอีนี่ก็หายสุดท้ายก็เหลือโตผู้เดียวเพราะว่าซุ่มเจ้าปึก <laughs> ในครั้งหน้าเราจะมีเรื่องราวลำเรื่องต่อกรสนุกสนานแบบนี้แล้วก็ให้คติในการดำรงชีวิตให้กับคุณได้มีความสุขกันในภาษาแบบอีสานบ้านเฮ้านี่แหละนอกกับรายการออนซอนอีสานและก็บัคเคนโดดีเจเทวดาซุปตาปลาร้าเดือดนี่นะครับก็จะมาเดือดกันที่นี่ในเวลาดีๆแบบนี้แน่นอนมื้อนี้ก็ขอให้มีความสุขอยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮีนะครับพี่น้องสวัสดีครับ
หมอลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่นคณะน้องใหม่เมืองชุมแพเสนอสงครามใจนำแสดงโดย
จ้าน้องไม่ขอลาก่อน
สงครามใจต้องระเบิดขึ้นเมื่อความต้องการที่จะเอาชนะในสิ่งที่ตนตั้งใจแต่ความดีต้องชนะความตั้งใจในการกระทำความชั่วในที่สุด
ไม่เป็นไรถ้าเราเข้าใจกันอันชีวิตศิลปินใครก็รู้เบื้องหลังดูซึมเศร้าสุดโศกสันหน้าเวทียิ้มระรื่นทุกคืนวันส่วนใจนั้นคืนของตรงทีวีมีบางงานเขาด่าว่ากระจอกมีบาง